สวัสดีค่ะ อยู่กับมินอีกเช่นเคยในช่องมารี Channel นะคะ วันนี้นะคะมินจะพาทุกคนไปเยี่ยมแม่ย่านะคะแม่ย่าก็ยังป่วยอยู่นะคะ ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ แล้ววันนี้มินจะทำซุปมะเขือเทศไปฝากแม่ย่าด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่าทำไมคนดัตช์ถึงชอบกินซุป เพราะว่าคนดัตช์เชื่อว่า ซุปเนี่ยดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วยิ่งสำหรับคนป่วยเนี่ยซุปจะทำให้ย่อยง่ายด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างช่วงนี้อากาศข้างนอกเริ่มเย็นแล้วก็ฝนโปรยปรายนะคะ ถ้าได้ซุปสักถ้วยนี่ก็คงจะดีมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะมินก็เลยโทรไปถามแม่ย่าว่าตอนเย็นน่ะ พวกคุณอยากจะกินอะไร อาหารดัตช์หรือว่าจะเป็นอาหารไทยแม่ย่าก็เลยตอบมาว่าฉันขอเป็นอาหารไทยได้ไหมฉันไม่ได้กินผัดเปรี้ยวหวานมานานแล้ว แล้วมัสมั่นที่เธอทำครั้งก่อนอร่อยมากมินก็เลยฮึ มัสมั่นอีกแล้วเหรอ ก็เลยจะทำก็เลยบอกท่านไปว่างั้น ขอเป็นมัสมั่นเนื้อเนาะเธอยังไม่เคยกินมัสมั่นเนื้อดูเลยลองเปลี่ยนดูบ้างแกก็เลยโอเคงั้นลองมัสมั่นเนื้อกับผัดเปรี้ยวหวานมินก็เลยโอเคตามนั้นนะคะค่ะ ครอบครัวมินก็จะกินอาหารอยู่ไม่กี่เมนูนะคะ เพราะว่าครอบครัวมินครอบครัวแฟนมินค่อนข้างจะกินอาหารแบบ ยากนิดนึงอาหารไทยเนี่ยค่อนข้างจะยากเขากินไม่ได้ทุกอย่างนะคะเราไปเจอกันที่บ้านแม่ย่าเลยนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้ซุปมะเขือเทศก็ได้ที่แล้วนะคะ เราจะเคี่ยวจนน้ำซุปนี่ข้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังมินจะมาบอกวิธีทำแบบละเอียดนะคะ
Ja.
Oh, wacht even.
Nee, joh. Ja, goed zo.
Ga dan. Lukt dat alleen?
Wat zeg je? Nee, nee, alleen de tomaat en
Nee, wacht maar even, ik kijk wel even.
Uit.
Anders horen we jullie niet.
Uit.
Maar wel goed opgemerkt. Nee, niet?
<laughs> Heb jij gehoord? Ja. De vraag het maar dan.
Mag een buitenhokje spelen?
Dan is er geen capaciteit.
ธรรมเนียมคนดัตช์จะชอบรับแขกด้วยชาหรือกาแฟนะคะ ค่ะ แล้วคนดัตช์ก็ยังชอบดื่มกาแฟมากๆเลยค่ะ จะชอบไปนั่งคาเฟ่และดื่มกาแฟ
Wel wat stabieler, maar het is nog steeds als je zegt van.
นะคะ วันนี้มินจะทำ Boerenkool stamppot นะคะ เป็นก็คือมันฝรั่งบดกับผักบดนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูนี้เป็นอาหารประจำชาติของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าใครที่มาเที่ยวฮอลแลนด์นะคะ จะต้องสั่งเมนูนี้ตามร้านอาหารนะคะ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงประเทศฮอลแลนด์นะคะ ค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากนะคะ เมนูนี้เพราะว่าเป็นเมนูมันฝรั่งบด กับผักบดที่มีรสชาติแปลก แต่ว่าให้กลิ่นอายของความเป็นดัตช์อย่างชัดเจนนะคะ โดยชาวดัตช์นิยมทานเมนูนี้กับเบคอนหรือไส้กรอกนะคะ ทานแล้วอร่อยจนต้องยกมือให้เลยค่ะ แล้วชาวดัตช์จะนิยมทานเฉพาะในช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ ก่อนเรานำไส้กรอกไปต้มให้เราเอาส้อมเจาะไปที่ถุงก่อนนะคะ ให้ลมมันออกนะคะ หรือถ้าใครจะเอาไปเวฟแบบมินก็ได้นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ1นาทีค่ะ
วันนี้แม่ป้ามาเยี่ยมที่บ้านแม่ย่านะคะ เราก็เลยเชิญแม่ป้ากินข้าวกับเราด้วยนะคะวันนี้ Laat maar zien hier in de camera. Over here.
อันนี้ที่มินถืออยู่คือคะนาวส์นะคะ กลิ่นของมันจะหอมนะคะ ชาวดัตช์นิยมเอามาปรุงอาหารนะคะ มันจะออกรสชาติเผ็ดๆหอมๆนะคะ ที่ทำก็ง่ายๆค่ะ เราก็แค่บดมันฝรั่งให้ละเอียดนะคะ บดจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็เอา ผักที่เราต้มนะคะ เอามาบดรวมๆกันแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยค่ะ
วันนี้แฟนมินช่วยเข้าครัวทำอาหารนะคะ ช่วยกันจะได้เสร็จไวๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็นำผักที่เราลวกนะคะ ลงไปบดผสมแบบนี้เลยค่ะ กะละมังของเราอาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Boerenkool stamppot
Als Sinterklaas gevraagd wat ik wilde.
Ja.
Maar de vraag is, je kan je schoen wel zetten, ben je toch geweest?
Ja, wat
Ja.
Ja.
ชาวดัตช์จะทานอาหารแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ บางทีมื้อเช้าสำหรับชาวดัตช์เขาก็จะมองข้ามไปเลยนะคะ ส่วนมื้อกลางวันก็จะเป็นอาหารง่ายๆ เช่นขนมปัง หรือนมผลไม้นะคะ ส่วนมื้อเย็นก็จะเป็นมันฝรั่งผักและเนื้อนะคะ ในส่วนของเครื่องดื่มก็จะมีกาแฟมีชานะคะ ชากับกาแฟจะดื่มได้ทั้งวันนะคะ ส่วนมื้อเย็นส่วนใหญ่คนดัตช์จะเริ่มทานข้าวช่วง 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ
Pakken van dit.
Jullie, wat wil je drinken?
Wat wil jij, Judith?
Melk.
Maar wat wil je eten, bedoel ik, papa?
Ja, drie knakworstjes? Dat mag. Kom maar met je.
En er is nog een blikje hoor.
Is er genoeg? Wil je meer, Mick? Wil je meer boerenkool? Kom maar.
Ja, maar nog een blikje open hoor, als er niet genoeg is.
วิถีชาวดัตช์ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะคะ เรียบง่ายไม่หวือหวาเท่าไหร่ค่ะ
Nou, eet smakelijk hè. Gezellig zo hoor.
Eet smakelijk, oma.
Ja, dit is geloof ik nummer 4 deze week.
สมาชิกของเราในวันนี้ก็มีแม่ย่า มีน้องมะลิ พี่มิก วาวเตอร์ แล้วก็ป้า พ่อปู่ แฟนมิน มิน แล้วก็น้องสายน้ำนะคะ
Ah, oké.
In het kader van het opleidingsprogramma.
Nee, ik heb altijd gezegd, mag niet komen eten, zelf je eten meenemen.
Ja.
Wat wou je zeggen, man? Dankjewel. Wat wou je zeggen, man? Oh, dan heb jij mijn mooie beker. Dat is mijn lievelingsbeker. Bon appetit. Eet smakelijk, have a good meal.
ป้าพยายามจะพูดภาษาไทยค่ะ
Wat voor jou is het worst?
Ja.
Dat is een roodworst. Nee, jij een roodworst?
และนี่แหละค่ะคือครอบครัวของมินที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
En dus bij jou gaat al geregeld hoe er nog geparkeerd wordt.
มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
Het wordt gewoon een drama.
Ja, je hebt zo niet voor je.
Het moet bereikbaar blijven, want
Lekker hè?
wij toch anderhalf.
André, wat ik in de zomervakantie heb gedaan? Heb ik iets gedaan? Gingen we naar Zwitserland en toen kwamen we een land tegen waar we pizza Gingen eten. Jij mag raden welk land.
Maar heb je net nog lekker zitten eten?
Duitsland.
Was dat
Italië.
Echt waar?
We hebben in Italië ijs gegeten plus pizza.
Oh, nou, dat zou ik niet verwachten.
Eerst gingen we ijs eten en toen gingen we even ijs eten.
Maar ze zijn erg lekker.
En toen gingen we naar de camping.
Maar nu op.
En gingen we in de avond gingen we eten. De volgende dag gingen we in de avond pizza daar eten.
Ja, hè? Kleine lepel. Zou ik dat voor je regelen?
En daar gingen we als toetje nog een keer ijs.
Die ijs, heb jij die toevallig daar aluminium?
Echt lekker.
Je moet wel bij vertellen dat de tent in Zwitserland stond en dat we daarom daarna zijn gaan eten in Italië.
Ja.
Wat een luxe, hè?
Toen konden we nog het land uit, ja.
Dat hebben ze in Italië nog niet.
Zo geht Ruud.
Lekker.
Kleine lepel.
Ja.
หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ คนดัตช์จะนิยมกินขนมหวานตบท้ายนะคะ เช่นไอศกรีม หรือว่าอย่างเช่นวันนี้ครอบครัวมินทาน oliebollen แล้วก็ appelsap นะคะ ตัว appelsap จะเป็นแป้งนะคะนำแป้งไปทอดแล้วก็โรยด้วยน้ำตาล ข้างในจะเป็นแอปเปิลนะคะ แล้วส่วน oliebollen คนดัตช์จะนิยมทานกันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ และถ้าใครที่มาเที่ยวฮอลแลนด์ไม่ได้มาในช่วงเทศกาลนะคะ ก็หาทานได้ไม่ยากเช่นกันนะคะ ตามร้านค้าทั่วไปในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ ส่วน oliebollen ก็คือแป้งที่ผสมลูกเกดนะคะ เอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งหวานๆบอกได้คำเดียวว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
Ja, nee, tuurlijk.
ค่ะทุกคนตอนนี้มินก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ มินก็พาสายน้ำเข้านอนเรียบร้อยแล้วส่วนอีก2คนก็อยู่ข้างล่างกับป๊าป๊านะคะ ซุปมะเขือเทศที่มินทำไปฝากพ่อปู่แม่ย่าขายดีมากทำไปหม้อใหญ่หนึ่งเกือบจะหมดเลยนะคะ มินก็เลยเอาไว้ให้พ่อปู่กับแม่ย่าทานพรุ่งนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคะ ว่าจะทำอาหารไทยเราก็ไม่ได้ทำอาหารไทยนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นอาหารฝรั่งแทนนะคะ ก็มีป้ามาร่วมวงด้วยนะคะ วันนี้พอดีว่าหลานชายมาเล่นที่บ้านแม่ย่า แกก็เลยเข้ามาทักทายเนาะไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชวนแกกินข้าวด้วยนะคะ แล้ว ป้าบอกว่า อาหารที่มินทำไปให้อาทิตย์ก่อนอร่อยมาก โดยเฉพาะแกงมัสมั่น แกบอกว่าสำหรับถ้าจะทำให้แกไม่ต้องใส่พวกเนื้อสัตว์อะไรเลย เอาแบบนี้แหละ แกชอบแบบนี้ แกบอกว่าอย่างนี้นะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ก็ดีใจนะคะที่คนชอบในสิ่งที่เราทำนะคะ ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าอะไรเนาะ มินก็จะมาปิดคลิปนะคะ มินขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ มินฝากเป็นกำลังใจให้มินด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มินด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บาย